จงต้อนรับ
โอ้ยอยู่สวัสดีครับอะไรนะครับนะวันนี้นะแมวมึน
การกลับมาของข้า
GAMER มาเล่นเกม ROV แล้ววันนี้มาเล่นตัว Valhein นะครับวันนี้เนี่ยเราจะเปลี่ยนแปลงเซตนิดนึงนะเซตที่คนเขาเล่นกันนะนี่
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เราเปลี่ยนยกชุดเลยเดี๋ยวเราจะเอานี่ครับ นี่ เกราะตีไวนะ กรงเล็บตีไวแล้วก็มีเคปสันตินะแล้วก็มีเจาะเกาะใหญ่ธนูมอร์นิ่งสตาร์นะนี่แล้วก็ดูดเลือดนะนี่เอาเซตตามนี้เลยบอกเลยว่าผมว่าจะมาลองเล่นให้ดูนะว่าถ้าเล่นไม่เหมือนคนอื่นเซตตามสมรภูมิที่เขาเลือกเนี่ยอาจจะเป็นยังไงนะผมว่าผมชอบเซตนี้นะผมลองเล่นมาหลายครั้งแล้วผมว่าชอบ แวนเซตนี้เลยแต่ว่ามาเจอเอลสูอีกนะผมบอกเลยว่าเจอเอลสูบ่อยๆคนเล่นเอลสูเยอะมากนะแล้วก็มา stun เขา stun โดนแล้วก็ได้ไหมเอ้ยไม่ได้อีกนิดเดียวเองโอ้โหมา นี่ครับเราตีเก็บ stack ครบ4แล้วเนี่ยเราจะตีเป็นกระสุนพิเศษตลอดเวลานะ นี่ครับจริงๆเลือดน้อยอย่างนี้ควรกลับแล้วนะแต่ว่า มาโอเคเอลสูอยู่ตรงนู้นเราเอานกสักนิดนึง แล้วเดี๋ยวเราจะไปเก็บเลือดข้างล่างนะ มาอ้าวโอเคมาเอลสูมานี่ครับ stun แล้วก็ตีเอลสูไปเรียบร้อยเลยเพราะว่าเอลสูไม่ทันระวังเทนนะ นี่ครับเราก็เก็บเลือดข้างล่างได้ เยี่ยมยอดมาก มามีแล้วโอ้โหขอ stun หน่อยโอ้โหโดนโอ้ invisible ได้ มาโอ้โหนะครับ อยู่ไม่ได้แล้วตอนนี้ กลับไหมอ่ะกลับ นี่เอาอีกสักหน่อยโอ้โหนี่ครับโดนเทนไขมาอีกแล้วนะ โอ้โหเราเห็นลิเลียน่าอยู่โอเคลิเลียน่ากลับไปแล้ว ได้เวลากลับบ้าน
ป้อมเลน
มา เกิดมาใหม่นี่กดไปทีนึงเลยโอ้โหได้พอดีเอ้าโอ้โห โดนเอลสูส่องพอดีด้วง ไม่ทันระวังผมเนี่ย โอเคมา ต่อไป มาตอนนี้ก็ออกของครึ่งนึงแล้ว
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ของตัวกรงเล็บนะ มาแล้วครับทิกซี่มาแล้วก็โดนไหมไม่โดนนะรู้สึกจะไม่โดนโอเคเอลสูโห อันตีหนีไปแล้ว ไหมเป็นไร มาอีกแล้วตัวนี้ ตัวเรือของเราเราจำชื่อไม่ได้แล้ว แต่ว่าตีเนี่ยครับตีกระสุนพิเศษแล้วก็โอ้โห ถึกเกินเกือบไม่ตาย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เกือบตาย มา แต่ก็ยังอยู่ได้อยู่ มา ยิงเลยครับ นี่ครับกระสุนพิเศษนี่ยิงแรงมากๆโอ้โหเอลสูตีไม่โดนโอเคหมดคลิปแล้ว เลือดป้อมอยู่ครึ่งนึงแล้วก็มีลิเลน่าเข้ามาสอยข้างล่างแต่ว่า ไม่เป็นผลโอ้หลบหลบโอ้โห โชว์เลเซอร์มาขนาดนี้ กลัวเราไม่หลบหรือไง มาตีไป เอลสูเอาละครับเดินหลบโอเค พยายามเดินหลบออกจาก creep เพราะว่าเอลสูเนี่ย จะให้เลือกระหว่างเอลสูจะตี creep หรือตีคนนะแล้วก็นี่ครับมาโดนไถไปอีกแล้วนะ อึ๊บอุ้ยเกือบ หลบไม่ทันหลบแบบดิจิตอลอีกแล้วหลบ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 เนี่ยครับเอลสู ก็ต้องเลือกนะว่าจะยิงอะไรโอเคไม่โดนเรา มาโอ้โห warp จัดๆเลยนี่ครับโดนไปแล้ว <laughs> นี่เหรอผลของการ warp นี่ไงครับ <laughs> นี่ warp คืนเลย <laughs> เอามา ก็ขำๆนะ โอ้โหคิกซี่ โดนเข้าไปชุดใหญ่ สกอร์ของเราค่อนข้างดีเลยนะ 401 นี่ครับเอลสุ ยังยิงไม่แม่นมากนะ โอ้โหนั่นลิเลน่าอยู่ตรงนู้น stun สักหน่อยนึงแล้วก็ตีเข้ามาอีกทีนึง นั่นได้พอดีกระสุนพิเศษด้วยกระสุนพิเศษนี่ทำ damage วงกว้างนะแล้วก็ป้อมแตกมันที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็มาเรายิงต่อไปเลยครับยิงต่อเลยโอ้โหมาเริ่มมาเยอะแล้วโอ้โหขอ flicker หนีแล้วกันแล้วก็มานี่ครับตีไกลๆกระสุนพิเศษเหลือเอลซูอยู่คนเดียวนี่ไม่ไหวจริงๆเอลซูถอยไปแล้ว นี่ครับมาอีกแล้วมูลาดน่ะโอ้โหไม่เข็ดนั่นโดนด้วงเข้ามาสอยเอา สอยเอลซูได้ด้วย <laughs> มาตีไป มาตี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 ลิเลน่าโอเคยังอยู่ เอาแล้วเอาครั้งนี้แล้วโอ้โหต้องตายแล้วล่ะจังหวะนี้ หนีไม่พ้นนะโอ้เอา โอ้ วิ่งเรือชนขื่อซะงั้น มาแพนด้าขอสักหน่อยนึงนี่ต่อเลือดสักหน่อยนึงเหลือประมาณครึ่งนึงแล้วโอเคมานี่ครับพอเหลือครึ่งนึงแล้วก็นี่ครับ เขาก็เสียเปรียบแล้วนะ ถ้าเลือดเต็มนี่เขาอาจจะสู้เราได้ มาจังหวะนี้นี่เรามีดูดเลือดแล้วครับ มาดูดเลือดได้ตามใจชอบโอเค ตอนนี้เราจะกลับไปกันบนสักนิดนึง โอ้เขาเอา Dark Slayer ไปแล้ว แต่หมายเป็นไร โอเค มาตีมังกรแล้วกัน แวนนี่ต้นเกมใช้ได้เลยนะแล้วเนี่ยครับพอออกกรงเล็บปุ๊บเนี่ยตีไวมากๆแล้วก็ได้เคปซันติมาแล้วครีแรงขึ้นนะ เขาให้ตี damage แรงขึ้นโอ้โหเข้ามาโอ้โหเมื่อกี้เรากดเนี่ย stun รัวๆเลยเมื่อกี้ รอ stun นะ มาระหว่างนี้ เก็บ stack ไป นี่ครับเก็บ stack ไป มา อุ้ย อ่ะยังได้อยู่ได้อยู่ ช่วงนี้นี่เราค่อนข้างได้เปรียบอยู่นะ แล้วก็เอ้ยโดนสักนิดนึงแต่ไม่เป็นไรมาเราตีป้อมเลย ตีป้อมไป ป้อมแตกแล้ว มาเอ้าเจอตัวเอลสูอยู่เหรอเอลสูอยู่เหรอเอ้ยมาสักนิดนึงได้อยู่ เอลสูมานี่ครับเรายิงกระสุนไปเนี่ยโอ้โห <laughs> แรงนะ เพราะว่าเขาเป็นตัว fighter ตัวถึกนะ มาตีบูเขาเลยครับ เดี๋ยวเราไปลงล่างนะ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
กรึบ มาล่างน่าจะได้อยู่แล้ว ฝั่งเรานี่อยู่บนกันมาได้ดูดเลือดแล้วครับ เดอะบีดนะ ตอนนี้เราอยู่ถึกทนนานมาก ตีเลยครับตีเลยครับมามูลาดมานี่ครับสตันไปเลยหนึ่งที แล้วก็ตีมาอุ้ยคลิปหมด มาคลิปตัวที่สองมามูลาดเป็นไง มีหลอแพนด้ามาเอาสักหน่อยหนึ่งมานี่ครับไปแล้วหนึ่งแล้วก็เราตีอยู่ตีอยู่ไปแล้วสองนะครับ เก็บไปแล้วสองนะแล้วก็ตีต่อเนี่ยครับยื้อได้นานมากนะมีเดอะบีดเนี่ยโอ้โหยื้อได้นานเกือบอุ้ยเกือบเนี่ยอีกนิดเดียวเองมาได้ไหมโอ้โหไม่ได้ อ่ะนี่ครับเห็นไหมว่าพอมีเดอะบีดปุ๊บนี่ยื้อเวลาได้เลยเกือบนะเกือบ เราเกือบได้อยู่นะ แต่เราคิวไปแล้วสองนะเมื่อกี้ อ่ะมาตายหนึ่ง โอ้นู่นเขาเราเห็นแล้วเราเห็นแล้วแล้วก็เอ้าโอ้โหโอเค ที่แรกเราเห็นเพนอยู่นะแต่ว่ามองข้ามเพนไปเลยครับ แม่ตรงนี้เราก็พลาดด้วยนะแต่ไม่เป็นไรมา เกิดมาใหม่ ในตรงนี้นี่เราเห็นลิเลน่าเอ้ยหนีอยู่ไม่เป็นไร มา แวนตัวนี้เราตีเร็วมากนะแวนเซตนี้เนี่ย เอ้ยมาเอามูลาดมาครับมา นี่มานี่ครับกลับมาก็โดนครับ เข้าทางเราเลยฮะ มา มีแพนด้าด้วยเราเห็นแพนด้าอยู่โอเคแพนด้าตีเลสไป ไม่เป็นไรอยู่ข้างบนนะอุ้ยเราเห็นแล้วเราเห็น ตัวข้างล่างอยู่ โอเคนี่ครับมาสองแถวเลยแต่ว่าแพนด้านี่ตี Dark Slayer ไปแล้วนะ แต่ข้างบนเอาไงจะไหวไหมต้องลองดูนะมาตีไปเลยตีป้อม ทำเลือดป้อมให้เหลือสักครึ่งหนึ่งแล้วก็น่าจะได้อยู่แล้วครับแล้วก็เนี่ยตีมาแล้วครับตีมาโอ้โหนั่นแหละครับ แต่ไม่เป็นไรเราถือว่าเราแลกไปกับป้อมนะ
Has been defeated.
มายังได้อยู่ โอ้โหไถสวยจัด เพื่อนเราก็ยังตีอยู่ โอเค
ความเร็วอย่างเดียวมันไม่พอหรอกนะ
ใช้ได้ โอ้เราก็คิว10แล้วนะ มาตี Dark Slayer ได้แล้วครับ สบายสบาย ตีต่อเลย มา โดนแล้วครับ stun สักหนึ่งทีนั่น stun หนึ่งทีเอ้ย ยังหนีได้อีก หมายเป็นไร มาเราปล่อย Dark Slayer ข้างบนแล้ว
จงสู้อย่างชาญฉลาด
มาโอ้โหเนี่ยครับโดน stun ทีนึงเนี่ยโอ้โห เริ่มจาก stun ทีนึงหลุดเข้ามานี่ โดนยำตีนี่ครับผมมาตีป้อมแล้วครับ รู้สึกว่าป้อมแตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็กะจะเอาเอลสุ โอ้โหยังได้อยู่ แต่ว่าอุ้ยข้างหลังมาข้างหลังมาโอ้โหโอ้โหเริ่มจะยากแล้วครับยากแล้วแล้วก็เอาอีกสักนิดนึงเอ้ยเราห่วงตีอีกสักหน่อยนึงโอเคเอายังอยู่ยังได้อยู่ double kill เลยนะเรานี่ห้าวจัดนะห้าวจัดนี่ตีไปแล้วแต่ว่าเราเสือเห็นเอ็มมาแล้วครับมูลาดโอ้โห ไม่ไหวจริงๆเรากะจะอยู่ตีป้อมให้ตาย แต่ยังจบไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่ว่าตอนนี้ ป้อมแตก3ทางแล้วนะตอนนี้เราก็จะเปลี่ยนของและเอาวันนี้เลยมานี่ครับ ดาบถึกไปเลย
เลือกสู้ดีกว่าเลือกซ่อน
คิดว่าน่าจะมีประโยชน์นะเพราะแวนจะต้องเนี่ยครับเข้าตีบ่อยๆเหมือนกันนะนี่ครับกดดาบถึกไปเลยครับกดดาบถึก นี่ครับได้ใช้เลยครับ เพราะดาบถึกก็ช่วยยื้อชีวิตเราได้นะแต่พอตรงนี้เขามาแล้วเราปล่อยอันตีมาก่อนเลยแล้วตีกระสุนพิเศษเข้ามาเนี่ยเห็นไหมครับตีได้โอ้โห แล้วก็ได้ Dark Slayer ต่อเลยโอ้โห ตัวแวนนี่มันยังเก่งอยู่นะดูดิ quad kill ไปแล้ว kill ไป17แล้วอะ
กำลังดันป้อมอยู่
ใช้ได้เลยนะ มา เนี่ยครับตีแรงนะผมเป็นเซตนี้เซตเคปซันตินะถือว่าใช้ได้เลยนะ
ก้าวเสมอ
แล้วก็เราจะเอาป้อมกลางแล้วครับอ๋อป้อมกลางยังไม่แตกนี่หว่าแต่ว่าดูทรงก็น่าจะแตกแล้วเพราะว่า Dark Slayer มาด้วยนะ มีเอลซูอยู่ตัวเดียวเท่านั้นน่าจะไม่รอดแล้วเป็นไงครับ ตีไปเลยครับเรียบร้อยกดอสูร ulti เล่นๆไปแล้วก็ตีป้อมไปเลยครับเนี่ยครับยังเก็บได้อีกหนึ่งตัวนะ เรียบร้อยเลย นี่ครับแวนใช้ได้เลยนะเล่น มีกระสุนพิเศษออกมาตีตลอดเวลาอย่างเงี้ยโกงใช้ได้เลยนะครับแล้วก็มาเซตที่เราเล่นก็คือเซตนี้แหละ เซตของตัว กรงเล็บตีไวนะ เอาละครับผมมาดูสิ MVP แน่นอนโอเคเพราะว่า kill กระจุดกระจายขนาดนั้นดูโอ้โห kill ไป18นะแต่ว่าก็ตายเยอะอยู่นะตาย5เลยนะ เอาละครับถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้แมวมึนด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะแมวมึน GAMER นั้นก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันสวัสดีครับโยโย่